บินลัดฟ้าไปพักผ่อนถึงประเทศเกาหลีใต้ครับตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมานะครับสำหรับพี่ม้า อรนภา หลังจากที่ทำงานมาอย่างหนักและตลอด 3 ปีที่ผ่านมาก็เผชิญกับสถานการณ์โควิด -19 ก็เลยไม่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศเลยแหละครับโดยทริปนี้นะครับพี่ม้าระบุไว้ในภาพที่ถ่ายที่สนามบินว่าไปพักผ่อนแล้วก็ไปทำสวย หลังจากนั้นก็มีคลิปแล้วก็ภาพรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆของประเทศเกาหลี ทั้งที่โซลทาวเวอร์แหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตอย่างเมียงดงก็ไปมาครับมีทั้งร้านที่ปิดไปแล้วและร้านที่เปิดขึ้นมาใหม่ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีรีวิวมื้ออาหารทั้งมื้อแรกที่เป็นจาจังมยอน แล้วก็ร้านปูในตำนานที่พี่ม้าเนี่ยเขาได้มีการโพสต์ภาพปูตัวใหญ่จำนวนมาก จนมีหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าน่ากินมากๆเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้นะครับพี่ม้าก็ยังมีโอกาสครับไปชมละครเวทีที่เกาหลีใต้นะครับ โดยได้มีการโพสต์ภาพพร้อมกับแคปชั่นว่าไปดูเพราะชอบดูละครเพลง ถึงแม้ว่าจะเล่นเป็นภาษาเกาหลีก็ตาม ที่เลือกดูเรื่องนี้เพราะว่าแค่ฟังเพลงกับดูระบำเนี่ยก็เพลินแล้ว และส่วนตัวเนี่ยได้รู้เรื่องทั้งหมดมาแล้วนะครับ คือเคยไปดูมาแล้วที่ลอนดอน เราชอบเพลงเรื่องนี้มากๆของแฮร์รี่ วอร์เรนและดูบิน เพลงเนี่ยติดหูแรกๆก็ทำใจดูอยู่ว่าจะเป็นยังไง แต่เราต้องใจกว้างมากพอ พอเริ่มมีการบรรเลงเพลง intro ครับ นึกว่านั่งอยู่ในโรงละครที่ลอนดอน คือมันใช่เลยแล้วก็ไม่ผิดเพี้ยนจนกระทั่งฉาก opening ที่ติดตามมาตลอด นั่นก็คือม่านมีการเลื่อนมาให้เห็นถึงเท้าที่กำลังเต้นอยู่ทั้ง 30-40 คน ช่างไม่ต่างอะไรกับ cast ที่ดูที่ลอนดอน ดูไปก็น้ำตาจะไหลกับความน่าทึ่งของคนเกาหลี สามารถทำได้ขนาดนี้มีศักยภาพสูงมาก เรื่องนี้เนี่ยเป็น production ที่ซื้อมาทั้งหมดจากต้นฉบับ จึงเหมือนทุกฉากทุกซีน ทั้งที่มียังท่าเต้นเพลงต่างๆฉากต่อฉาก เชื่อว่านายแน่มากเกาหลี เอาจริงเอาจังทุกเรื่อง ขอบอกว่าดูออกแล้วก็อิ่มใจมากๆ แล้วก็มีความสุขแบบสุดๆเลยทีเดียวครับ
พรุ่งนี้วันจันทร์ที่ 21 ห่อหมกแม่คุณม้าก็ยังขายอยู่ที่ K Village นะคะ ใครอยากรับประทานห่อหมกอร่อยๆ ก็ไปได้เลยตั้งแต่ 11 โมง
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ